วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาค้อกันนะครับ เป็นบ้านพักพูลวิลล่าที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆ สร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับ เป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนก็จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องโถงขนาดใหญ่ รวมห้องคาราโอเกะ และมุมนั่งทานกาแฟด้วยนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก ชมทุ่งกังหันลมบรรยากาศดีวิวสวยนะครับ รวมห้องครัวมีเตาปิ้งย่าง และอุปกรณ์เครื่องครัวครบนะครับ แล้วก็ยังมีอ่างน้ำจากุชี่ให้ลงอาบอีกด้วยนะครับ และส่วนตอนเช้าก็มีอาหารเช้าให้ทานด้วยนะครับ มีข้าวต้มหรือขนมปังปิ้งย่างเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง low season ราคาต่อคืนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นอนได้ ห้าถึงแปด ท่านเลยทีเดียว พิกัดอยู่ที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ มองออกไปก็จะเห็นวิวทุ่งกังหันลมอยู่ใกล้ๆกับบ้านพักของเรานี้เองนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวย ลมพัดผ่านตลอดทั้งวัน อากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมให้เราได้เห็นอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นห้องครัวนะครับ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่สามารถที่จะกางเต็นท์นอนได้ สองถึงสาม หลังเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำจากุชี่ใหม่ๆแกะกล่องเลยนะครับ ลงเล่นลงอาบ มองวิวไปเพลินๆได้เลยนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน รีสอร์ท พูลวิลล่า ลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งนะครับ และส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านพักของเราก็จะอยู่ใกล้จุดชมวิวทะเลหมอก หน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ สิบหก กิโล สวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย คาเฟ่เขาค้อ แปด กิโล และสวนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เราเข้ามาชมภายในห้องนอนกันเลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องที่สามก็จะทะลุกับห้องที่สองได้นะครับ เปิดกระจกตรงนี้ เปิดหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถที่จะทะลุเข้าหากันได้นะครับ ส่วนบันไดตรงนี้ก็เป็นบันไดลงชั้นล่างนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งทานกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกาแฟนะครับ มีอุปกรณ์มีกาแฟให้ครบนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สอง มีเตียงนุ่มๆ แอร์เย็นๆ มีโซฟาให้หนึ่งตัวนะครับ ห้องที่สองกับห้องที่สาม เปิดหน้าต่างตรงนี้ก็ทะลุกันได้นะครับ เป็นกระจกรอบบ้านเลยนะครับ ทำให้มองเห็นวิวได้ทุกมุมทุกจุดบรรยากาศดีสวยงามนะครับ แล้วก็ยังมีพัดลมให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่ต้องการอยากจะเปิดพัดลมทางด้านหลังนะครับ เพิ่มความเย็นขึ้นไปอีก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ภายในก็ตกแต่งออกแบบได้อย่างสวยงาม ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นปูกระเบื้องหินอ่อนได้อย่างสวยงาม ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมคาราโอเกะนะครับ ไว้สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะร้องเพลงประชันเสียงเพลงกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง มีเตียงสวยๆนุ่มๆ บรรยากาศดี แอร์เย็นๆ มีโต๊ะโซฟาให้หนึ่งตัวนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ บ้านพักพูลวิลล่าหลังนี้ออกแบบตกแต่งทั้งภายนอกและภายในได้อย่างสวยงามลงตัวเลยนะครับ และใช้วัสดุก่อสร้างอย่างดี เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งที่น่าพักเป็นอย่างมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะจองบ้านพัก ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ